โอเคมานะฮะ408หลังจากที่ไปลีก109ที่วังก่างมานะครับเสียเวลาเพิ่ม12นาที มีตั๋ว408เตรียมตัวนะครับ
นี่แบกเยอะแบกเยอะ
ครับ
แบกมาไม่
ระวังนะครับลุงระวังนะ มีตั๋ว408เตรียมตัวขึ้นนะครับ โอเค เข้ามาแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวเป็นในส่วนของรถท้องที่408 นะครับเชียงใหม่นครสวรรค์
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณา
มาแบบช้าๆนะครับไม่ได้มาแบบเร็ว
ลง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
นะฮะ แบบเร็วจริงๆเนี่ยคือแบบ เข้ามาครับ
ขบวนรถจอดที่ใช้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเพื่อรองขบวนที่ 408 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
รถท้องที่ 408 นะครับ มีตั๋วขึ้นเลยนะครับ 408
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรีบรอแนวโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเป็นในส่วนของรถท้องถิ่น408นะครับเชียงใหม่นครสวรรค์
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
อย่างที่บอกนะครับว่า
คลองระโต
ถ้าคุณจะมีตั๋วขึ้นรถไฟเนี่ย
คุณบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทางค่ะ
คุณต้องตีตั๋วก่อนอันดับแรก นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกฎการนั่งรถไฟของรถไฟไทยให้ดูนะครับเดี๋ยวทำวันนี้แหละ นะครับทำวันนี้ไม่ก็วันอื่นเดี๋ยวดูก่อน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ออกไปอย่างสวยงาม ปิดท้ายด้วย408ในค่ำคืนนี้เชียงใหม่นครสวรรค์ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยโอเค แล้วเจอกันมาพรุ่งนี้ โอเค อีกแป๊บนึง